เอาไปเปีย
อีหลาตักไม่อีกถ้วยนึงแม่ลาบไหม
เอาลาบอ่ะ
เออ
ตักพอตี
มันถือว่าคูนะวาง เอาจงไว้แต่บักครั้งหนึ่ง
กินข้าวแลงกันครับพี่น้อง
โอ้ย
เออจ้ามาได้บัตร
กินดอกอันนั้น
อืม
พี่หมูกระทะ
สุดยอดเนี่ย
รวมญาติรวมญาติ
รวมญาติเมื่อเนี่ย
อันลาบได้แซ่บพักกันแน่ๆด้วยบ่
ใจ
เตี้ย
จ้ะ
เออวาวขึ้นแล้วบานนี้ <laughs> เสียงสนุกเดือดเดือดแล้ว ข้าวแลงครับพี่น้องมื้อนี้มายามป่ายามลุงที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี ขาดน้องไชยวานนะครับ
มาเด้อ
กินข้าวกินปลาน้ำกัน
พ่อแม่พี่น้องเลย
ตำรวจมายามเพิ่นครับ
แซ่บ
อาหารหลากหลายมื้อนี้ครับ
คนเดี๋ยวลงสองเก็บ
มีทั้งสร้างทั้งเสียทั้งลี่โอ ทั้งอ่าปลาหมึกครับ <laughs> อ้าวมันยังไปแหนปากเป็ดเจ้าพูนมาเถอะแม่ คนสวย
สวยเราแยกวง
สวยแล้วแยกวงบุ้ย
สวยแล้วก็แยกวงตัว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ
ขอกับแม่
หัวสนุก
ใส่ใส่ มาไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
หัวเป็ด
นี่บวชจะคือว่า
มาเยี่ยมลุงเยี่ยมแม่เฒ่าเยี่ยมแม่ยายครับ
หกขวดนะครับ
กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
ขวดยังซื้อไม่เจ้าที่นี่
หัวเป็ดหัวเป็ด
ค่อยแล้วค่อย
สุดยอดเลย
ปากเป็ด
ต้มต้มต้มกระทะก็ได้
ตัวนี้แพ้บ้างนะ
เอาไปเลยยกไปเลยเลย
ของที่ไปโดน
เอา
มือฮะ
เป็น ได้ผลมากอย่างข้าวสารหมูนะ
คนสวย
บ่กินกับ
ไอ้จะยังมันกี่หลายคนต้มมันอยู่
มาค่ะวันนี้ เมนู หมูกระทะทะทะหมูกินหมูค่ะ
หมูกินหมู ออกเหนียงแล้วครับ แอดมินผมออกเหนียงแล้ว กินมันลงสี
เอาเร็วเป็นกี่ขนาด
มาแม่มาแม่
โอ้มาโอ้
มากระ
เอาสิเหลือคือล้มมือ
มามาเขามากินได้รักษาคุณด้วย
แม่มันกินอะไรเนี่ย
กินก็กินวิว
อ้ำคือลมหนาว
มันไปยังไงเพราะว่ามันถือว่ารอบสุดท้ายแล้ว บอลมันบ่หนาวครับมันมันเป็นมันมีฝนไหม
มันหนาวหรอก
มันมีฝนมันเป็นฝนเดือนสามเดือนสี่เข้าไปแล้ว
มันโดนแต่ได้ฝนมาตก
คนที่ห้ามดอกบักม่วง
อืมแม่น
บรรยากาศบ้านเฮาครับบรรยากาศบ้านๆร่มวีวี
หัวกุดตัวละมัน
ดอกมันดอกครับ
มะม่วง
เนี่ยนี่
จับบ่ล่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
จักสัวบ่สวงเด้อ เอาไปเมื่อเจียวอ่อน
มือค่ะ
เมื่อเจียวอ่อนจักสัวบ่สวงบ่สวงก็กลืนเลือดรวด
ยามาใส่ลาป้าสี
<laughs>
ย่าง ย่างรอบเดียวนึง
เอากูย่าง
นอกนั้นมิแต่เจ้าเอ้อ
เอากูย่างตั้งแต่สัว
เจ้าตัวย่าง
เออแม่นแม่นกูย่าง
เรื่องหัวเนี่ยมันจะหัวโดนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันนำมันทันเดือด มันล้ม
เอ็กโรคหูเปล่าดอก
มาได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะว่ากินนะ
เขาแรกน้ำกัน วันนี้มายามป้ายามลุงยามแม่เฒ่า
นี่มันค่าอยู่ตัวว่าสินั่งหลง
มามา
พับขาบ่ได้
มากินข้าวน้ำกันครับ
สุดยอดได้รับง่วงเลย
ยืนเห็นอยู่ไกลแท้ <laughs> อ่อน
โอ้โอ้โอ้
อืมบ่ถูกก็กินได้
อืมคือล้มยังเลย
โอ้ยังไม่
ดอก